สวัสดีค่ะ แขกพี่มีกวง ไม่ได้นัดกัน วันนี้เราจะมาตบมุกยังไงให้ฮากระจาย เดี๋ยวผมเริ่มก่อนแล้วคุณต่อโอเคไหมชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเรียง
เชียงราย
ชายสี่
มีเกี้ยว
ชายน้อย
ของคู่
จะเก่งกันสักแค่ไหนเชียว
จัดมาทำได้หมด
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
คัตเตอร์
อีโต้ ตากูตากู ต่อไปเป็นหมวดอวัยวะกันหน่อยดีกว่า
หัว ไหล่ตูดไหล่หัวไหล่ตูดโอ้หัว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  หลายรอบนะหลายรอบแล้วนะหัวกูโนหมดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย อิม มึงใช้ได้ตบอ่ะ หน้ากูหายมันแล้ว
นี่ จูจูเน่ Perfect Blur Powder เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกแป้งตบคุมมันกันแดดที่สุดของแป้งยุคนี้ต้องจูจูเน่
แต่หน้ามันยังมันอยู่เลยนะ
เอา มันทำไงอะหน้ากูหายมันเลย
จูจูเน่
ติดต่อให้กูหน่อย
Facebook จูจูเน่ Instagram ก็ Jujune Official ส่วน ไอ ดี Line ก็ at จูจูเน่
ไม่ใช่หมออะติดต่อทางไหนฟันกูหลุด
ไปไปไปแล้วไปโอ้ตายแล้วตบเพลินไปหน่อย